F M D Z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  ดูดุงตูดุงตูดุงดุงตูดุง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 อ้าว อ้าวทุกคนดูผมอยู่เหรออ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะฮะเมื่อกี้อินไปหน่อยกับเพลง ไว้ ปิดปิดน้ำ ห้องนั่งขี้ต่อไป ผมขอโทษนะฮะเมื่อกี้อินกับเพลงไปหน่อย ต่อไปวันนี้ก็จะมาเป็นเออเด็กนะฮะเด็ก pkxd นั่นแหละวัยรุ่น วัยรุ่น เอ็กซ์ ดี นะฮะวัยรุ่นพี่พัชชา อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ นี่น้ำนะฮะผมชอบบ้านหลังนี้สุดๆต่อไปนะฮะก็ไปเยี่ยมบ้านหลังอื่น นี่อะไรอ่ะ นี่ครับบอกเลยบ้านนี้ลูกเล่นเยอะมากเลยนะฮะมีทั้งทีวีแล้วก็อยากดูอันเนี้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มีไหมฮะ อยากให้ pkxd X กับ Free Fire มากเลยไอ้นั้นคงเป็นได้แค่ฝันแหละเกมนี้เล่นได้แค่เด็กอายุสามขวบส่วน Free Fire เก้าขวบขึ้นไป อืม มั้ง เออขอโทษ เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่บ้านแบบ หรูหราหมาเห่ามาก นี่อะไรอ่ะ น้ำเปล่าอะฮะ อ๋อ นึกว่าทีวีเพื่อน โอเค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  เฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่น่าไปเลยรบกวน นี่ทุกคนบ้านนี้ลูกเล่นโคตรเยอะ กดไลค์ให้เลยไม่มีใครอยู่ซะด้วย ผมในเกมเมอร์มันบ้านผมนะฮะ งอยงอยงอยนุ่นสร้างตัว นี่นะฮะบ้านนี้ลูกเล่นโคตรเยอะเลยแต่เสียดายอย่างเดียวไม่มีคอมนะฮะเหมือนบ้านเหมือนบ้านเพื่อนผมอะพีทอะมีคอมใช่แล้ว แล้วก็พีทอะ เอ็งขึ้นไปบนนี้ได้ไง นะฮะใช่มันเพื่อนผมขึ้นไปได้ไงก็หมายรู้นะ เอ้ย มันก็ไม่มีอะไรนี่แล้วเอ็งขึ้นไปวางของได้ไง ไม่มีทางให้ขึ้น โอเค ผมต้องหาอะไรทำแล้ว เล่นเนี้ย เนี่ยครับ แนะนำให้เล่นนะฮะ ออกออกตัว มาเลย กินเค้กไอ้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 นี่ก็คือเอออะไรนะอะไรนะ พุอะฮะเครื่องยิงพุ โอเคหมดละ ฮะทำไมยังอยู่อีกอะ วิ่งสูงยิ่งเสียวว่ะทุกคนผมก็เป็นโรคกลัวความสูงนะฮะ เย้ เย้ ผมต้องมองพระอาทิตย์เข้าไว้ ถ้าถ้าถ้าเป็นชีวิตจริงนะผมน่าจะโดนแดดเผาตายแล้วอะ โอ้ ผมไม่ได้ตกลงมาตายนะฮะ นี่อะไรหรอ อะไรอะอ๋อ เป็นแอปให้โหลดไม่โหลด แต่บ้านผมนี่แหละ เขาเขาเรียกว่าจนนะฮะบ้านผม จนของจริงเพิ่งโหลดมาเล่นไงเออ ไม่เหมือนบ้านใน iPad หรอก เต้นดีกว่า
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good cause it's
อย่า <laughs> แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเออร้องเพลงอีกแล้วนะฮะ เพลงที่ผมจะร้องก็ไม่ใช่เพลงอะไร Sometimes
Sometimes the way.
นั่งได้ไหม นั่งนั่งนั่งอยากยึดบ้านเป็นของผมมากเลยแต่ไม่ได้นะฮะ ไปไปไปมีที่นอนด้วย ขอโทษนะเพื่อนบ้านนี้เป็นของ เปิดไม่ได้ตู้นี้ นั่งได้ไหม นั่งได้ นั่งกินข้าวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นโรเพดูเออตื่นเช้า อาบน้ำ ชีวิตประจำวันของผมเลยนะฮะ อาบน้ำดิเอออาบน้ำ ขี้นี่คือชีวิตประจำวันของผมนะฮะ ขี้เสร็จ แปรงฟัน ทำอาหาร กินกินน้ำนะฮะ กินน้ำ จะทำโรเพ กินน้ำเสร็จ เรียน นะฮะ ชีวิตประจำวันก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็คือแบบก่อนโควิดนะฮะก่อนโควิดเป็นอย่างนี้ ก่อนโควิดเป็นอย่างนี้หลังโควิดแล้วแบบ ใช้ใหม่เลยนี่ฮะ ชีวิตประจำวันของผมมีแค่นี้แหละ โรงเรียนอยู่ไหนอะ high school ไหนอะ โรงเรียน high school โอ้ไกลเกิน นี่ก็เป็น เวลาได้ไหมเนี่ย ดูได้ไหมเวลาฮะ นาฬิกาดูเวลาหน่อย ดูนาฬิกานาฬิกาอะไรเนี่ยโอ้โหดูเวลาไม่ได้ นาฬิกาทิพย์นะฮะดูนาฬิกาไม่ได้แต่ว่านาฬิกานี้เอาไว้โอนเงิน ใช่ กี้ เอ็ก คริสต์มาส เอ็กซ์มาสเอ็กมาสแปลว่าคริสต์มาส ไหนอะ นี่เป็นเวลาเท่าไหร่อะ ที่เป็นหุ่นยนต์อะตรงนั้นอะ หุ่นยนต์ เช้าเยี่ยมไปไปไป คือแบบชีวิตประจำวันผมก็มีแค่นี้แหละฮะก่อนโควิดก่อนโควิดเป็นอย่างนี้ โรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียน ผมมาเรียนแล้ว โรงเรียนนี่ไงโรงเรียน มาแล้วครับ ชีวิตประจำวันของผมมีแค่นี้แหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวขี้ ขี้เอาหนังสือมา เดี๋ยวนี่มันชุดของครูบาวดี้ไม่ใช่หรอ ครูบาวดี้ชัดๆ โอเค เลิกเรียนนะฮะ พอกันทีไม่เรียนแล้ว กลับบ้านแล้ว เฮ้ย แล้วก็ชีวิตประจำวันผมมีแค่นี้แหละ แม่มารับกลับบ้านเอ้ยนั่งรอก่อนเด ส่วนวงสมมุตินะฮะว่าผมมานั่งรอตรงนี้ ที่ชายหาด โอเคกลับบ้านกันเถอะลูกเนี่ยฮะ ชีวิตประจำวันมีแค่นี้แหละ ก่อนโควิด หลังโควิด นี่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 ทุกคนหลังโควิด หลังโควิดกลับบ้านแป๊บไม่ใช่บ้านผม ไปเอาอ้าวเขาออกแล้วใช่ไหม ใช่ทุกคนเขาออกไปแล้ว เอาแล้วตายแล้วทีนี้ขอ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 อยู่ด้วยเพื่อน เออ เรียนออนไลน์ นี่เรียนหรือเล่นเนี่ย วันนี้นะครับทุกคนครูจะมาสอนการทำเดี๋ยว ไม่ต้องสอนเถอะครูไปละ เอาล่ะนักเรียน สมมุตินะฮะนี่คือเออทีวีเอาไว้เรียน เอาล่ะนักเรียนสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่เซ นักเรียนครับ ผมขอถามนิดนึงครู ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กินอะไรไปละ เอ้ย โอ้ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ทำเพื่อเอ่ออะไรนะ เอ่อความสนุกนะครับ บ๊ายบาย ยังเดียงยังยังไม่จบนะ ชีวิตประจำวันผม นี่แหละ ของจริง เช้าแล้ว ล้างหน้าแปรงฟันขี้ ล้างแปรงฟันแปรงฟัน ขี้ แปรงฟันแล้วก็ขี้ ขี้ขี้ดิ ขี้โอเคขี้เสร็จแล้วขี้เสร็จก็มาอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ เดี๋ยววะ ไปนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เรียนปกตินะฮะ เออ อะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะเพื่อนพีทอ่ะมันคืออะไร ลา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  นี่ พี่เค้กดีบัก นี่ฮะ ผมเต้นแป๊บ นี่คือเพลงซีมีเฟลนะฮะ ผมรู้จักชื่อเพลงเนี้ยซีมีเฟล เพราะเคยฟัง
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it
เคยฟังนานแล้วนะอืม เพลงนี้ก็ ทำนานแล้วด้วย จำเพลงไม่ได้ ผมอยากให้ pkxd แก้บั๊กนี้มาก เนี่ย อยากให้ pkxd เขาแก้ นะฮะ นี่ ก็เหมือนกัน
Sometimes the way it
แก้ด้วยเถอะ แก้ด้วยเถอะ ขอร้อง อยากให้ after afterwards แก้ อยากให้พี่ afterwards เขาแก้ อันนี้ร้านอะไร ร้านเกม ร้านเกม จำได้นะฮะ นี่ก็คือแบบวันหยุด ไป กินพิซซ่าเถอะเพื่อน เมาเมาใบท่อม โอเคกลับบ้านละ ไปแล้วเว้ย เข้านอนแล้วเว้ย บ้านโคตรไกลขี้เกียจกลับ ไปรอหน้ารถประจำทางดีกว่า นี่นะฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือชายหาด ชายหาด เออ นี่ฮะ รอรถบัสมารับ โอเค ทุกคนรถบัสมารับผมกลับบ้านแล้ว มาตกแต่งบ้านดีกว่า เอาละฮะ เวลานี้แสบตูดสุดๆเฮ้ยผมต้องเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อน ถูกๆก่อน เออ ซื้ออะไรดี เก้าอี้ไหม ขอ นี่แหละ เก้าอี้ เก้าอี้ นี่ฮะ เรียน เรียนออนไลน์ตรงนี้แหละ คุณ อุ้ยเล่นในโทรศัพท์ซะด้วย เล่นยากนะฮะในโทรศัพท์ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ ว้าว นี่เลยฮะ สิ่งที่ผมจะเอามา แต่ว่าไม่ใช่เวลานี้ ก็คือ เออโรงพยาบาลนั่นเอง ผมจะเปิดโรงพยาบาล นี่นะฮะ โอ้ เดอะก็จิ ไอ้ก็จิอ๋อ โอเคก็จิกลับมาแล้ว ผมต้องเริ่มมันเลยที่มันแบบง่ายๆก่อน เรื่องยาก ค่อยมาทีหลัง ได้ไหม ฮะ นี่เอาตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้แหละ เอาเอาก็จิ เออตายแล้ว ขยับมา ขยับมาขยับขยับโอเคขยับ แล้วก็ก็จิ เรื่องนี้มันแบบ ผมเกลียดสุดๆไปเลยการตกบ้าน การตกแต่งบ้านผมตกแต่งไม่เป็น กดเลย โอเคพอตกแต่งแค่นี้พอ กระเป๋าแทบฉีก กระเป๋าตังค์ผมแทบฉีก โอเคนี่ โอเค เฮ้ยกว่าจะเสร็จ เล่นเกมไม่ได้นะ เนี่ย หาโต๊ะแป๊บเอาโต๊ะที่มันแบบ ไม่แพงแล้วกัน โต๊ะนี้ เอาไว้ตรงนี้ นี่นี่นี่ห้องครัว โอเค แค่นี้แหละกระเป๋าตังค์ผมฉีกแล้ว โอเคถ้าใครเออชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเนาะเอ้ยผม เพราะว่าอัดคนเดียวนะฮะ ไม่มีเพื่อนนะฮะมันเหงาเหลือเกิน ไม่มีเพื่อนนะมันเหงาเหลือเกินเอาวันเดอร์อ่าบัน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  เพลงอะไรอะ อ่าบัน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  ตรงนี้แหละ โอเคฮะ จิ้วจิ้วจิ้ว เล่นเกมได้ไหม โอเค บ๊ายบายครับ ก็กดไลค์ด้วยนะ กด sub ด้วยครับ